ค่ะวันนี้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานตากนะคะดิฉันธมนวันเจริญวงศ์พิสิทธิ์ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานตากได้มาร่วมสำรวจเส้นทางท่องเที่ยวร่วมกับวิทยาลัยชุมชนตากนะคะเนื่องจากเส้นทางนี้เราขายในเส้นทางของตำบลรวมไทยพัฒนานะคะก็ถือว่าเป็นเส้นทางท่องเที่ยวเชิงเกษตรที่มีเส้นทางอะโวคาโดนะคะเรามาที่สวนสิรินทิพย์นะคะซึ่งก็มีการให้นักท่องเที่ยวได้เรียนรู้วิธีการติดตาต่อยอดอะโวคาโดนะคะซึ่งจากต้นไม้พันธุ์อะโวคาโดที่เป็นต้นพันธุ์พื้นเมืองแล้วก็เอามาต่อเป็นสายพันธุ์ไม่ว่าจะเป็นพบพระ07หรือว่า พันธุ์ที่ดีๆนะคะก็ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรเรียนรู้อีกแหล่งหนึ่งที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยได้พานักท่องเที่ยวมาหากนักท่องเที่ยวมาในช่วงเดือนพฤษภาคมถึงเดือนสิงหาคมนะคะก็จะได้มาสัมผัสเห็นอะโวคาโดหรือว่าจะได้มาชิมอะโวคาโดได้นะคะมีหลากหลายสายพันธุ์เลยนะคะตั้งแต่อย่างที่เรียนว่าเป็นพบพระ07 08แฮดบัคคาเนียนะคะนี่ก็คือเป็นส่วนหนึ่งที่อยากจะเชิญชวนนักท่องเที่ยวมาท่องเที่ยววิถีท่องเที่ยวเชิงเกษตรแล้วก็มาร่วมเส้นทางซอฟต์พาวเวอร์ในเส้นทางการแต่งกายของวิถีชุมชนชาวม้งนะคะ ค่ะในเส้นทางท่องเที่ยว วิถีชุมชนการเกษตรเชิงนิเวศนะคะซึ่งการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยร่วมกับทางวิทยาลัยชุมชนตาก ทางองค์การบริหารส่วนตำบลรวมไทยพัฒนามหาวิทยาลัยนอร์ทเทิร์นจังหวัดตากนะคะนี่ก็คือพานักท่องเที่ยวมาท่องเที่ยววิถีชุมชนแล้วก็เที่ยวชมชุมชนในพื้นที่ของตำบลรวมไทยพัฒนาหลังจากที่เราชมสวนเกษตรมาแล้ววันนี้เรามาที่หมู่บ้านทหารผ่านศึกนะคะก็ถือว่าเป็นเส้นทางท่องเที่ยวเชิงเกษตรแล้วก็ผสมผสานกับในเรื่องของวิถีวัฒนธรรมการทอผ้านะคะซึ่งก็เรียกว่าเป็นการทอผ้าที่เป็นของชุมชนนะคะซึ่งนักท่องเที่ยวสามารถที่จะมาชมการทอผ้าแล้วก็มาช็อป ผ้าได้ที่นี่ซึ่งราคาเรียกว่าไม่ต้องถามเลยนะคะซื้อได้สะดวกสะดวกนะคะเป็นผ้าทอลายผ้าขาวม้านะคะซึ่งก็เรียกว่าเป็นงานฝีมืองานหัตถกรรมของชุมชนก็ขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวที่มาในพื้นที่ของจังหวัดตากแวะมาชมแล้วก็มาช็อปในพื้นที่ของตำบลรวมไทยพัฒนาได้นะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดิ์ไพศาลศิริทรัพย์จากวิทยาลัยชุมชนตากนะคะภายใต้โครงการการวิจัยเรื่องการพัฒนารูปแบบการท่องเที่ยวเชิงเกษตรนิเวศแบบมีส่วนร่วมของเครือข่ายชุมชนตำบลรวมไทยและพื้นที่ใกล้เคียงอำเภอพบพระจังหวัดตากค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งจุดนะคะของกิจกรรมเส้นทางในการทดลองเส้นทางการท่องเที่ยวนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาที่ชุมชนบ้านพะดีกันนะคะ แล้วก็พร้อมด้วยท่านผอ.ททท.ค่ะ แล้วก็เครือข่ายนะคะจากนอร์เทิร์นแล้วก็พี่น้องนักท่องเที่ยวทุกท่านนะคะ ก็วันนี้นะคะก็จะเป็นหนึ่งจุดที่เราจะมาชมในเรื่องของวิถีชีวิตของพี่น้องชาวปกาเกอะญอนะคะ ในเรื่องของการทอผ้าค่ะ